สวัสดีค่ะทุกๆคน ในค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ หุ้นดาวโจนส์นะคะ จะออกประจำเช้าวันที่ สิบ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ หุ้นดาวโจนส์ ให้ทุกคนติดรูดเบิ้ลนะคะ คืนนี้นะคะ แอดให้รูดเก้านะคะ เจาะเม็ดเดียว เก้าสอง นะคะ หุ้นดาวโจนส์รูดเบิ้ลรูดเก้าเจาะเก้าสองนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ